こんにちは
สวัสดีครับ อ่า
ซ้อมเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้อันนี้ยกมือไหว้อยู่เนาะ เป็นไงบ้างกิจกรรม fansign ครั้งแรก
ครับก็อย่างที่บอกไปเลยคือตื่นเต้นเพราะว่าเราสองคนไม่เคยมีการ fansign มาก่อนเหมือนกันอันนี้ก็เป็น
อืม
ครั้งแรกในชีวิต
ที่ เราจะได้ มีงาน fansign ครับผม
เออ
อืม โอ้
โอ้
โอ้ฮะ เอาซาย
ตื่นเต้นคือแบบส่วนตัวผมคือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วแบบคือไม่เคย ไม่เคยทำ fansign มาก่อน ก็
อืม
เออ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่แบบเราอยากทำครับอืม
วันนี้เดี๋ยวจะได้เจอแบบแฟนคลับแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเตรียมรับมือไงบ้างไหม
เตรียมรับมือไหมก็ ส่วนตัวผมไม่ค่อยจะเตรียมอะไรมาครับนอกจากมุกเล่น กับพี่ๆเขา
อ่าขอสักหนึ่งมุก
ไม่ได้เดี๋ยว มันเดี๋ยวมุกมันจะหมดก่อน
โอ้ย
อ๋อ
งั้นแต่ว่าน้องก้องเตรียมมาครับ
เตรียมมาน้อยเหรอ
เตรียมมาอะไรล่ะก็ไม่ได้เตรียมพี่โทรอ่ะบอกว่าเตรียมมาเยอะเลยวันนี้เอาอยากโชว์
อ่า
เตรียมมานิดนึงเตรียมมานิดนึงก็แบบเล่นมุกนิดนึงนิดนึงครับ
ไม่จริง
อ่าอ่าน้องก้องล่ะคะเต็มตัวยังไงบ้าง
เมื่อคืนดูการ์ตูนมาครับแบบเตรียมตัวมาเรียบร้อยเลย
น้องก้องดูจนถึงตีห้า
อันนั้นคือเมื่อคืนก่อนนู้น
รู้ได้ยังไงก่อน
เมื่อคืนก่อนดูจนถึงตีห้า
รู้ได้ยังไงก่อน
ก็
น้องก้องเพิ่งเล่าเมื่อเช้านี้เลยครับ
อ๋อ
เพราะเป็นวันที่เราว่างพอดีไงก็เลยดูการ์ตูนตั้งแต่ ตอนแรกจะเรียนหนังสือ
อืม
เรียน3 ทุ่มถึง4 ทุ่มอ่านหนังสือ1 ชั่วโมง
อ่า
ดูการ์ตูนตั้งแต่4 ทุ่มถึงตีห้า
โหกี่ชั่วโมงนี่
เออ
<laughs> ดู 2 วันจบเลยอ่ะ
แต่เราเพิ่งมีไปสอบมาไม่ใช่หรอ
อ๋อใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะทำได้หรือได้ทำ
พอได้ครับผมเพราะว่า เป็นแบบว่า น่าจะผ่านอยู่ครับ
เฮ้ยแต่เราผ่านวีนี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่คาดหวังไหม
เออผมว่าถ้าเราไม่คาดหวังเนี่ยเราก็จะไม่ผิดหวัง
เราไม่ผิดหวัง เออเรียกได้ว่าก็ได้ทำอ่ะเนอะ
ครับแต่น่าจะผ่านอยู่
ทำครบไหมครบทุกข้อไหม
ไม่ครบครับบางข้อมันไม่รู้จะใส่อะไรลงไป
ก็เลยข้ามไปก่อน
<laughs> ก็เลยข้ามไปก่อน
เออ
จนหมดเวลาแล้วก็ยังข้ามไปก่อน
ข้ามไปอยู่
เออ
ช่วงนี้ทำงานด้วยกันบ่อยๆมันยังไงลูกมันงานมันเข้าเยอะเหลือเกินช่วงนี้
ใช่ครับผมรู้สึกว่าแบบก็อย่างแรกเลยคือแบบ enjoy มากๆแล้วก็แบบดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้แบบมาอยู่ในจุดๆนี้ครับแบบได้มาทำงานในสิ่งที่เรารักแล้วก็แบบใน อ่า ได้มาทำแบบงานหลายๆ scope ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแบบงาน
อืม
fan meet fansign ถ่ายซีรีส์ไปออกอีเวนต์ครับก็รู้สึกว่าแบบมันมีอะไรหลากหลายที่แบบ ทำไปมันก็ไม่เบื่อครับแล้วแบบที่สำคัญเลยคือแบบได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนก็รู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็ได้ฮีลใจเราไปด้วยครับรู้สึกว่าแบบ enjoy กับการทำงานมากๆเลยครับช่วงนี้
เหมือนสเกลงานมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับเราสองคน
ใช่ครับที่ชอบที่สุดเลยคือไปต่างประเทศ
เออ อ่ะ
moment ไหนที่เราชอบมาก
moment ที่ไปสนามบิน
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันตื่นเต้นอ่ะ
อืม
เฮ้ย
<laughs>
หยุด
เราอย่าเรียบความลับ
อยากรู้เลยอ่ะอยากรู้เลยนะจุดนี้อยากรู้แล้ว ต้องเล่าแล้ว
ไม่ก็แค่แบบตื่นเต้นแบบที่ไปสนามบินครับเพราะว่าแบบเราจะได้บินไปต่างประเทศแล้ว
อ๋อ
เออ
แบบคือนานๆทีส่วนตัวผมอะผมแบบ ไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเท่าไหร่
เออ
แต่ว่าแบบช่วงนี้แบบ
ได้มีโอกาสได้บินเนาะ
เห็น เห็นมี plan แบบได้โอกาสได้บินเยอะมาก ครับผมก็ฝาก
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย
fan meet ของพวกเราด้วยนะครับ
เฮ้ย ทำไมเนอร์อะ
ไม่แล้วคือแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คือจริงๆอ่ะช่วงเนี้ยพี่โทอะติดพูดเนอร์นะ อ๋อแบบชอบแบบพูดไม่รู้ตัวแล้วก็เอ้ย
เออ
ขึ้นมาเอง
เออติดจากใครติดจากเราหรือเปล่า
ช่วง ใช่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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่ด้วย
อ่ะงั้นนี้ย้อนถามหน่อยย้อนหูเพราะเหตุการณ์มันเยอะมากเลย ThomasKong อ่ะมีคนอยากรู้ว่าตอนส่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ติ๊กบอกน้องก้องว่าอะไร
จำไม่ได้ครับ
ทำไมตอบเร็วจังเลยอ่ะน้องก้องจำได้ไหมน้องก้องจำได้ไหม
มันผ่านมานานแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน
ผ่านมานานแล้วครับจำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าส่วนตัวผมโฟกัสเรื่องงานไง
เออ
อ๋อ
เอ้ยแต่วันนั้นมันเป็นวันแบบ relax นะไปเที่ยวอ่ะ
ใช่แบบคือวันสงกรานต์ก็เป็นแบบวันพักผ่อนของพวกเราครับ
อ่าใช่เพราะว่าแบบว่าช่วงนั้นก็คือ แบบทำงานเยอะไงแล้วก็แบบมีวันพักผ่อนก็เลยแบบว่านัดกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายแล้วก็แบบเพื่อนพี่โทมัสเพื่อนก้องแบบออกมาด้วย
ม่วนจอยเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ก็สนุกดีครับผม
สนุกครับสนุกครับ
อืม
ปลดปล่อยกันเต็มที่เลยไหม
จำไม่ได้ครับไม่รู้
เออ สรุปเราจำเหตุการณ์วันนั้นอะไรไม่ค่อยได้เลย
สนุกมาก
เออ
ครับ แค่นี้
อ่ะงั้นเอาล่าสุดดีกว่าที่ไปขึ้น stage กับเหล่า T-Pop มาดีกว่า
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าปกติอะตอนเราขึ้น stage เราก็จะขึ้นกับ มีแค่พี่ๆที่เป็นแฟนคลับพวกเราแล้วก็แบบขึ้นกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายดูมันดีไงแต่ว่าอันนี้คือ
ขึ้นสองคน
เหมือนเราออกไป ท่องโลกกว้าง
ครับจริง จริงครับ
เจออะไรบ้างเจออะไรบ้างโลกกว้างเธอ
เจออะไรบ้างบอกไปสิ
คือเจอความตื่นเต้นประมาณ สุดๆแล้วก็ได้เจอแบบเจอเพื่อนๆด้วยเพราะแบบปกติ
อืม อืม
คือเราอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ไปฝั่ง T-Pop เท่าไหร่ก็เลยจะไม่ค่อยเจอแบบ
อ่า
เพื่อนๆฝั่งนั้นนานๆทีจะเจอกันแต่ว่า
อืม
รอบนี้คือแบบโอเคได้เจอกันแต่ว่า
เจอเต็มเลย
จริงเต็มเลยของจริงแล้วก็แบบได้รู้จักคนใหม่ๆแบบรู้สึกว่าสนุกที่แบบได้ไปทำงานอะไรแบบนี้ด้วยครับ
ครับพี่ T-Pop แบบน่ารักมากๆเลยแบบ friendly มากๆ
จริง
extrovert เลยครับผม
อืม ที่เขา ให้เทคนิคอะไรพวกเราสองคนบ้าง
เทคนิค
ใช่มีการขึ้น stage ยังไงดีอะไรอย่างนี้
อ๋อการขึ้น stage
ครับก็ คือของกล้องอ่ะตอนไป วันนั้นคือตอนแรกคือแบบ blocking คือของกล้องยังไม่รู้เพราะว่ายังแบบไม่ได้ซ้อมรวมคนอื่นเท่าไหร่ครับก็ได้ไปซ้อมรวมแบบเจอกันครั้งแรกคือวันนั้นเลยเพราะว่าด้วยความที่ทุกคนอ่ะ
อือหือ ติดงานอืม
ตารางแน่นมาก ทุกคนก็เลยจะซ้อมแยกซ้อมแยกซ้อมแยกก็คือ ไม่ได้มีใครแบบซ้อมรวมกันนะครับแบบมารวมกันคือวันนั้นเลย
อืม
แล้วคือตอนกล้อง blocking อ่ะคือกล้องก็ไปแล้วกล้องก็ถามว่าผมต้อง blocking ตรงไหนครับ แล้วพี่เขาก็บอกกล้องอ่ะ อยู่ข้างพี่เนตลอดเลยให้เดินตามพี่เนไป แล้วพอเจอพี่เนก็บอกว่าพี่ครับพี่ฝากเอาผมไปด้วยนะ <laughs> ให้พี่เขาแบบคือพี่เนอยู่ตรงไหนจะเห็นกล้องอยู่ตรงนั้นเพราะว่า จะเดินตามพี่
เออ เรียกได้ว่าก็สนุกม่วนจอยอะเนาะ
<laughs> ครับ
สนุกครับ
เรียกได้ว่าหลังจากนี้แบบแฟนๆก็จะมีโอกาสได้เจอคุณเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมแบบแฟนๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ครับ
อ๋อใช่เพราะว่า
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบพี่
บินเยอะอยู่
ใช่ พี่แกว พี่แกวชานี่แบบคือ
อ่า
friendly มากๆเลยครับน่ารักมากๆแล้วก็แบบได้เล่นกับพี่ๆเขา
ใช
สนุกดี่พี่มิกด้วยพี่มิกน่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวเราสองคนจะสมัครเป็นลูกพี่มิกแล้ว
เออ อ่ะงั้นให้ฝากNewTamin หน่อยค่ะแล้วก็ฝากแฟนๆแบบรอเจอกันเลย
ครับก็ขอฝากงาน fansign ใช่ไหมครับ
ใช
โอ่เคขอฝากงาน fansign ของ NewTamin ด้วยนะครับซึ่ง NewTamin นั้นออก Product ใหม่ออกมาชื่อว่า NewTamin Multi Complex Moisturizing Cream ครับผม
ครับแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานของ ThomasKong กับ NewTamin ในอนาคตด้วยนะครับเชื่อว่า ยังมีอีกหลายโปรเจกต์ให้ทุกคนรอติดตามแน่นอนครับแล้วก็ ในอนาคตก็ขอฝากผลงานของ ThomasKong ทุกอย่างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไม่เจอเลย
Magic Lover ไม่ว่าจะเป็นแบบซีรีส์ทุกอันเลยหรือว่าแบบงานอีเวนต์หรือว่างานไป fan meet fansign ที่ต่างประเทศนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ